กราบสวัสดีวัยรุ่นที่ออฟกับเราทุกคนด้วยเลยนะครับผมอยู่ในช่อง EgqZx สอง อยู่ผม อี คิว นะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับผมเราอยู่กับคอนเทนต์สุ่มกล่องไก่ตันนะครับผมซึ่งเป็น อี พี ที่สองของผมแล้วนะครับทุกคนซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนะครับผมก็จะทำการสุ่มไก่ตันในเว็บ Nemo Shop เหมือนเดิมครับเว็บแบบว่าเว็บดีเว็บเดิมเว็บประจำของเรานะครับแต่เพิ่มเติมกับสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือไม่มีการปรับ rate อะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนเพราะว่าผมบอกเขาเหมือนเดิมเลยว่าไม่ต้องปรับ rate นะครับเราจะเอาจริงๆนะเราจะไม่หลอกลวงคนดูนะครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมผมขอให้ทุกคนกดกันคนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนเรามาดูกันว่า หนึ่งพัน บาทนี้เนี่ยมันผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างในงบ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนโอเคเรามาเริ่มกันเลยทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินผมเนี่ยมีอยู่ในเอ่อ Nemo Shop เนี่ย หนึ่งพัน point แล้วนะครับทุกคนคือไปเติมมานั่นแหละนะทุกคนโอเค let's go ซึ่งในวันนี้นะทุกคนคือ ตอนนี้เนี่ยจริงๆนะผมว่าจะมาสุ่มไอ้ไก่ตันมันแต่มันมีโอกาสเกลือทุกคนคือผมไม่อยากเกลือแล้วกำเงินมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยไม่อยากเกลือเลยนะครับทุกคน เอาไงดีห้ากล่องแล้วผมอยากเล่นในส่วนของไก่ตันผลโมจิตื่นด้วยเอามาแจกทุกคนนะทุกคนเออบอกเลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเออ ผม ไอ ดี ที่ได้มาทั้งหมดในคลิปนะผมจะทำการแจกคนดูทั้งหมดเลยนะครับทุกคน โอเค อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะมาเรามาซื้อในส่วนของกล่องสุ่มไก่ตันราคาหกสิบบาทกันก่อนนะครับทุกคน let's go โอเคหกสิบบาทเนี่ยเราจะซื้อในส่วนของ ห้ากล่องนะทุกคนซื้อห้ากล่องเลยนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครเร็วก็ได้ ไอ ดี ไปเลยนะครับทุกคนถ้าใครไม่อยากพลาด ไอ ดี ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งให้กันด้วยนะทุกคนโอเคเราซื้อห้ากล่องไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนคือเราจะเอามาแจกคนดูนั่นแหละนะหนึ่ง สอง สามโป้งห้ากล่องซื้อไปแล้วครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับทุกคนหลังจากรอมาเป็นระยะหนึ่งนะครับผมเหมือนเราจะซื้อเยอะเกินไปนะครับแบบเว็บบางเลยบอกไอ้จริงเหรออะไรมานั้นนะทุกคนเรากดโอเคไปเลยนะครับทุกคนเช็คประวัตินะครับนี่นะครับทุกคนเราได้มาทั้งหมดห้า ไอ ดี แล้วนะครับจังหวะนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปดูในแต่ละ ไอ ดี กันเลยนะทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับทุกคน let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการย้ายกล้องแป๊บหนึ่ง สอง สามชวบโอเคนะครับทุกคนโอเคเออผมว่าย้ายไว้สักตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับทุกคนมาเรามาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะทุกคนนะโอเคก็อย่างแรกเลยเข้ามาคือในส่วนของตัวนี้เลยครับทุกคนดากอนทารอนนะครับแล้วก็ฮาคิสี่ลุงนะครับทุกคน มีฮาคิสังเกต วี สอง เอ้ยเดี๋ยวเจอโปร เจอโปรพอดีเลยนะทุกคนโอเคแล้วก็มีในส่วนของ ผลทรายนะทุกคนซึ่งเฮ้ย ทรายตื่นทุกคนเป็นในส่วนของผลทรายตื่นนะครับผม เฮ้ยผลทรายตื่นมาทุกคนเอาดีเอาดีดวงดีอยู่แล้วก็ได้ดาบยามะมานะครับแล้วก็ fragment หนึ่งหมื่นนะทุกคนแล้วก็เงินสี่ล้านนะครับทุกคน stat ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ item ข้างในเนี่ยมีประมาณนี้เลย buddy sword คาร์เวนเดอร์ midnight blade โพเลงโงคุนะทุกคนอ่ะของไม่ได้เยอะมากนะครับ ไอ ดี นี้บอกเลยนะครับทุกคนของไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็มีผล phoenix ในตัวด้วยนะครับทุกคนโอเคมีวันนี้แล้วก็แน่นอนว่าเข้าประตู warp ได้นะแล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์ที่ยังไม่ตื่นเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำการ warp แล้วก็ไปที่ในส่วนเอ้า อันอันประตูวาร์ปยังเข้าไม่ได้ทุกคนโอเคก็ไอดีนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนมีหมัดทารอนนะครับพร้อม พี วี พี แน่นอนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้อยู่ใน ไอ ดี ที่สองนะครับทุกคนซึ่ง ไอ ดี นี้ก็เปิดมาก็อยู่ในส่วนของเอ่อที่โลกสองเลยนะครับทุกคนแล้วก็ มีฮาคิสังเกต วี สอง นะครับทุกคนแล้วก็ฮาคิสี่ลุงเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็มีดาบยามะนะครับที่ยังไม่มี mastery นะครับผมมีเงินสิบล้านแล้วก็เอ่อ fragment อีก หมื่นสี่พัน นะทุกคนแล้วก็มีผลพระนะครับที่เป็นผลพระตื่นด้วยนะครับทุกคนโอ้โหคือแบบว่าพร้อมฟาร์มเลยแล้วก็พร้อม พี วี พี ด้วยนะทุกคนจังหวะนี้นะครับแล้วก็ Dragon Talon มาห้าร้อยห้าสิบห้านะครับทุกคนและผมเชื่อว่า ไอ ดี นี้นะครับผมน่าจะหมัดครบหรือเปล่าเออแต่ผมขอไม่เช็คแล้วกันคือไม่ถ้าเช็คเนี่ย ไอ ดี นี้จะยาวมากนะทุกคนนะโอเคเรามาดูไอเทมกันนะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของ Buddy Sword คาวินเดอร์มินไนเบดโพเลนโงคุเซเบอร์สไปกี้ไทเดนทุกคน ไอ ดี นี้คุ้มมากมีในส่วนของปืนพิษด้วยนะครับผมแล้วก็คาบูชาผ้าคลุมอะไรแบบนี้คือมีครบเลยนะทุกคนโอเค ไอ ดี นี้เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเผ่ามนุษย์อีกเช่นเคยนะทุกคนใครได้ ไอ ดี นี้ไปบอกเลยว่าโค้ดดีครับทุกคนไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ที่สามกันแล้วนะครับทุกคนเรามาดูกันเลยเข้ามาปุ๊บมีในส่วนของฟิตแมนคาราเต้นะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของผลมืดตื่นนะครับทุกคนโอ้โห คือแบบว่าพร้อม พี วี พี เลยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Midnight Blade นะครับโอเคเรามาดูเงินเงินสิบล้านแล้วก็ fragment หมื่นแปดพันนะทุกคน โอเคไอเทมไอเทมคราวนี้มีในส่วนของเอ่อเคียวนะครับ Buddy Sword คาเวนเดอร์ Midnight Blade Saber ทูชิตะยามะนะครับทุกคนรู้ยามะมาสามร้อยห้าสิบใช้ พี วี พี ได้เลยนะทุกคนแล้วก็เป็นในส่วนของผ้าคลุมเพลสคาร์ฟนะครับทุกคนแล้วก็อ่าหมดแล้วนะครับทุกคน ไอ ดี นี้นะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวขอไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขอทำการสุ่มผลให้แล้วกันนะครับทุกคนเผื่อได้ของดีโอเคได้ผลทรายไปจังหวะนี้แล้วก็ store เก็บไว้ให้นะครับทุกคนเก็บไม่ได้ก็ drop ไปเลยจังหวะนี้โอเคนะครับ ไอ ดี นี้เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคน let's go โอเคนะคนตอนนี้อยู่ใน ไอ ดี ที่สี่กันแล้วนะคนก็มีเงินแปดล้านนะครับแล้วก็ fragment หมื่น นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของหมัด Dragon Talon สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็ในส่วนของโอ้โหไอดีนี้แบบว่า เป็นผลมืดตื่นนะทุกคนแต่ว่า คือ mastery เนี่ยต้องไปฟาร์มเอาเองนะทุกคนแล้วก็มีในส่วนของดาบ Buddy Sword นะครับโอเคเรามาดูของในตัวกันของในตัวก็มีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหไอดีนี้อุ้ย เดี๋ยวนะไอดีนี้มีในส่วนของแว่นโดฟามิงโก้เว้ยทุกคนโอ้ถึงแบบว่าตอนแรกนึกว่าเกลือนะแต่ว่ามีแว่นโดฟามิงโก้นี่คือโอ้โห ดีมากนะทุกคนเออคือมันหายค่อนข้างยากนะกว่าจะ drop อะไรประมาณนั้นทุกคนโอเคไอดีนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นในส่วนของ Dragon Talon นะครับทุกคนแล้วก็เป็นในส่วนของเผ่ามิงนะครับเอาไปทำเป็นอีโวขั้นสามแบบว่าชิวๆตึงๆได้เลยนะครับทุกคนไปดูไอดีที่ห้ากันเลยครับผม let's go โอเคนะครับคนตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ที่ห้า ไอ ดี สุดท้ายของในราคาหกสิบบาทกันแล้วทุกคนก็เข้ามาคือแบบว่าเงินสิบสองล้าน fragment สอง หมื่น มีในส่วนของอ่าฮาคิสีลุงนะครับแล้วก็เป็นเอ่อฮาคิสังเกต วี สอง นะครับทุกคนฮาคิตันนะครับแล้วก็ หมัดชาร์กแมนนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ผลน้ำแข็งตื่นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของดาบยามะนะทุกคนแล้วก็เรามาดูกันว่าไอเทมมีอะไรบ้างไอเทมอุ้ย ไอดีนี้ไอดีดีจริงทุกคนมีในส่วนของบัดดี้ซอสคาเวนเดอร์มิดไนเบดโพ อุ้ยหรืออาจจะไม่ดีหรือเปล่าแต่มีหมวกวาคิลี่ว่ะเออคือไอดีนี้มันก็แบบ จะว่ามันก็แบบมันก็ได้อยู่นะมียามะโทชิตะนะทุกคนก็เอาไปฟาร์มอะไรอย่างงี้กับเอาไปฟาร์ม mastery ก็เล่น พี วี พี ได้เลยนะแล้วก็แต่ไอดีนี้มันไม่มีปืนพิษเออแต่ว่ามีหมวกวาคิลี่มานะทุกคนก็คือตีบอสไอมินแล้วก็สามารถวาร์ปเข้าประตูวาร์ปได้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ไอดีนี้มี อี พี คูณสองอีกหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะทุกคนโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่ม ไอ ดี อีกสาม ไอ ดี ผลโมจิตื่นกันเลยครับทุกคน let's go เออทุกคนคือผมลืมไปว่าคือมันมันอันนี้คือมันราคาสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคือเราก็ต้องซื้อได้อีกแค่สองอันนะทุกคนมันก็จะราคา ห้าร้อยนะครับแล้วก็จะเหลือเศษอีกสองร้อยนะทุกคนเอาไงดีเราทำการซื้ออันเนี้ยนะครับผมคือสามกล่องใช่ไหมร้อยก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคนมาสั่งซื้อไปเลย let's go โอเค มาเดี๋ยวเราทำการมา เออมาดูในส่วนของไก่ตันผลตื่นดาบคู่โอเด้งกันดีกว่านะทุกคนว่าได้ ไอ ดี ไหนบ้างนะทุกคนโอเคก็ได้ ไอ ดี นะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง let's go let's go โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับซึ่งหน้าตามันก็ประมาณนี้เลยนี่นะครับดาบคู่โอเด้งนะทุกคนแล้วก็มีฮาคิธรรมดานะครับแล้วก็โอ้โหไม่มีฮาคิสังเกต ไอ ดี นี้นะทุกคนนะแล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับผมมีในส่วนของอ่าเงินยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ fragment หนึ่งหมื่น นะทุกคนของไอเทมในนี้ก็วู้ หุย ของไอเทมตัวนี้คือพร้อม พี วี พี เลยนะทุกคน เอ้ยเอ้ยตัวตัวนี้ตัวนี้ของดีนะทุกคนเออของดีของดีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไอ ดี นี้นะนะผมจะเออเข้ามาสักแค่ ไอ ดี หนึ่งพอนะแล้วก็อีกสอง ไอ ดี เนี่ยทุกคนเอาไปสุ่มกันนะครับข้างในแล้วกันนะครับจะได้เซอร์ไพรส์ว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนโอเค ไอ ดี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนมี Dark Fragment ด้วยนะสองอันนะครับผมแล้วก็มีคู่กับหมัด Superhuman นะครับทุกคนแต่ผมว่าดูจากทรงนะครับหมัดเนี่ยน่าจะครบทุกหมัดนะในส่ง ไอ ดี นี้นะครับทุกคนโอเคก็เอาไปฟาร์มอะไรกันตามสบายเลยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการดูในส่วนของไก่ตันผลโมจิตื่นกันดีกว่านะครับทุกคนไป let's go โอเคนะครับทุกคนมาเรามาในส่วนของไก่ตันผลโมจิตื่นกันเลยนะครับผมทำการกดสั่งซื้อไปเลยนะครับทุกคน let's go เลยนะคือผมจะไม่ย้ายกล้องแล้วผมเอากล้องไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนโอเคมา let's go let's go คืออยากรู้จริงๆนะแบบว่าหมัดที่มันสุ่มมาเนี่ยมันจะแบบ คือแบบคือคือรู้ว่าเป็นผลเอ่อผลโมจิตื่น นะครับก็มันมันก็น่าจะคุ้มเลยนะสองร้อยห้าสิบบาทผมว่าคุ้มเลยนะคุณคือมันพร้อม พี วี พี แล้วก็สุ่มดาบด้วยนะครับคนซึ่งดาบเนี่ยมันสุ่มคือไม่ได้สุ่มแค่ดาบเดียวนะคือแบบว่าสุ่มก็คือดาบเยอะมากนะทุกคนให้เราใช้นะโอเคเดี๋ยวรอ เอ่อรอโหลดแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ เอ่อเรียกว่าไงอะเรียกว่า คือแบบพูดไม่ถูกเลยตอนนี้นะเอาจริงๆคือพูดไม่ถูกแล้วนะครับคือตื่นเต้นมากโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนเป็นในส่วนของ ไอ ดี นี้นะโอเคเดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปให้ดูกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาในส่วนของ ไอ ดี ไก่ตันผลโมจิตื่นแล้วนะครับทุกคนโอเคก็เงินสี่สิบหกล้าน fragment สามหมื่น oh my gosh ไอเทมมีอะไรกันบ้างมีในส่วนของเคิร์ดดูโอคาตนะมาตันทุกคนฮาโลไซโอ้โหอันนี้ ไอ ดี โคตรเทพ มาตันทุกดาบทุกคนดูดิคือแบบว่ามาตันเกือบคือแบบเนี่ย คือตันทุกอันครับทุกคนหกร้อยนะคือมีดาบในส่วนของเออเคิร์ดดูโอคาตาน่านะครับทุกคนคือของโคตรดีมี Spiky Trident ที่แบบว่ามาเต็มยามามาเต็มนะครับเป็นส่วนผ้าคลุม Pale Scarf นะครับมีผลโมจิในตัวนี้มีผลพระพูดง่ายๆคือไอดีนี้คือพร้อมล่า พี วี พี เลยโอเคไอดีนี้มีฮาคิกับฮาคิสังเกต วี สอง นะทุกคนโอ้ยคือไม่ได้แล้วทุกคนคือไอดีเนี้ยต้องต้องลองว่ะต้องลองจริงว่ะคือผมแบบว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วขอขอลองผลเสือได้ไหมฮัลโหล ฮัลโหลผลเสือ ผลเสือลองหน่อยได้ไหมผลเสือ สักหน่อยไหมผลเสืออุ้ยอุ้ยอุ้ยผลเสือแรงมากผลเสือแรงมาก โอเคนี่ผมไม่อยู่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคือผมสู้ผลเสือไม่ได้เหรอ โอ้โหสู้ผลเสือไม่ได้นะครับทุกคนไอดีนี้เป็นประมาณนี้นะคนแล้วก็มีหมัดก๊อตด้วยนะคนเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกรอบคือไม่ไหวว่ะต้องอีกรอบหนึ่งว่ะ อีกรอบหนึ่งว่ะ คือบอกอะไร จี จี เหรอ มามาละมาละ มาละ อุ้ยโอ้โหคือแรงมาก โอ้ยทำไมแรงจังอะ เออโอเคโอเคลืมก่อน ผลโมจิกดไป โอ้ยไม่โดนเลยเหรอจังหวะนี้ อุ้ยโอ้ย ผมสู้ไม่ได้เลยอ่า <laughs> คือผมน่าจะกากเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ ไอ ดี สุดท้ายราคาหกสิบบาทกันนะครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการซื้อ ไอ ดี หกสิบบาทกันเลยนะครับโอเคกดสั่งซื้อไปเลยนะคนกดตกลงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไอ ดี นี้ผมจะไม่ค่อยดูนะคนให้ทุกคนเนี่ยไปทำการเข้าไปลุ้นกันเองนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะได้อะไรกันนะครับคนเพราะว่าคือเดี๋ยวคลิปมันจะทำแบบยาวเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวผมขอทำการรอรอรอสักครู่แป๊บนึงนะครับทุกคนโอเครอแป๊บนึงแล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนแล้วนี่ก็คือในส่วนของรหัสราคาหกสิบบาทรหัสสุดท้ายนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าทุกคนถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามโกนีนะครับถ้าคลิปนี้ถึงผมขอสักห้าสิบไลค์นะครับทุกคนคลิปนี้ขอห้าสิบไลค์พอไม่ขอเยอะแล้วนะทุกคนแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน วิวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการมาสุ่มกันต่อนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ let's go บ๊ายบายบ๊ายบาย.